อืม เอ๊ะก่อนออกมาจากห้องเราปิดคอมยังวะ เฮ้ยปิดแล้วแหละเราดึงปลั๊กเองเลยนะ เฮ้ย เราปิดไฟที่ห้องยังวะ เฮ้ยปิดแล้วดิวะปิดเองกับมือเลย เฮ้ย ก่อนออกจากห้องเราปิดเตายังวะ เออปิดแล้วแหละตอนเอาเข้ากล่องออกมาปิดแล้วปิดแล้ว อุ๊ยทำไมมันเย็นจังวะ เฮ้ย กูปิดแอร์ที่ห้องยังวะเนี่ย ปิดแล้วดิ เฮ้ยหรือว่ายังวะ โอ้นี่ถ้ายังค่าไฟบานเลยเนี่ย เฮ้ยปิดแล้วแหละ นี่ถ้าเกิดยังนี่คือทั้งวันเลยนะ โอ้ สรุปกูปิดยังเนี่ย